เสียงอ่านหนังสือ 7 กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จมั่งคั่งทั้งทางโลกและทางธรรม กฎข้อที่ 5 กฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนา ตอนที่ 1 คุณสมบัติที่มีอยู่ภายในของทุกๆความมุ่งมั่นและความปรารถนา คือกลไกสู่การบรรลุผลโดยสมบูรณ์ของตัวมันเอง ความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่ปรากฏขึ้นในสนามพลังงานของศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในนั้น มีพลังในการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัด และเมื่อใดที่เรานำพาเอาความมุ่งมั่นใดๆ เข้าสู่อาณาจักรอันอุดมสมบูรณ์ของศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน เท่ากับว่าเราได้นำพลังในการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัดนั้นมาทำงานให้กับเรา ณ จุดเริ่มที่ปรากฏขึ้นคือความปรารถนา ซึ่งกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แรกสุดของจิตใจ ผู้เป็นปราชญ์ได้เพ่งพินิจเข้าไปในใจ และได้พบด้วยปัญญา ถึงความเชื่อมสัมพันธ์กันของสิ่งที่ดำรงอยู่กับสิ่งที่ไม่มีอยู่ บทเพลงแห่งการก่อกำเนิด ฤกเวดา กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จข้อที่ 5 คือกฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนา กฎข้อนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริงที่ว่า พลังงานและข้อมูลนั้นดำรงอยู่ทุกหนทุกแห่งในธรรมชาติ ความเป็นจริงก็คือที่สนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุด ควอนตัมฟิลด์ ไม่มีสิ่งอื่นใดเลยนอกจากพลังงานและข้อมูล กฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาตอนที่ 2 สนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดนี้เป็นหนึ่งในการปรากฏออกมาของสภาวะจิตสำนึกอันบริสุทธิ์หรือศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน และสนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดนี้จะถูกควบคุมได้ด้วยการมีความมุ่งมั่นและความปรารถนา เรามาพิจารณากระบวนการเกิดขึ้นของสิ่งนี้ในรายละเอียดกัน ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ รุ้งกินน้ำ ต้นไม้ใบหญ้า หรือร่างกายของมนุษย์ เมื่อเราแยกแยะเข้าไปถึงองค์ประกอบพื้นฐานตามธรรมชาติ แล้วเราก็จะพบว่ามันคือพลังงานและข้อมูลนั่นเอง โดยสภาวะพื้นฐานตามธรรมชาติ ทุกสรรพสิ่งทั่วทั้งจักรวาล คือสภาวะการเคลื่อนไหวของพลังงานและข้อมูล ซึ่งความแตกต่างเดียวระหว่างคุณกับต้นไม้ก็คือเนื้อหาของข้อมูลและพลังงานของแต่ละสิ่ง ในระดับของวัตถุ คุณและต้นไม้ถูกสร้างขึ้นจากการหมุนเวียนของธาตุชนิดเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่คือคาร์บอนไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน และธาตุอื่นๆ ในปริมาณเฉพาะ ซึ่งคุณสามารถหาซื้อธาตุเหล่านี้ได้จากร้านขายอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ในราคาเพียงแค่ไม่กี่บาท ดังนั้นความแตกต่างระหว่างคุณและต้นไม้จึงไม่ใช่คาร์บอน ไฮโดรเจน หรือออกซิเจน เพราะในความเป็นจริงแล้วคุณและต้นไม้มีการแลกเปลี่ยนคาร์บอนและออกซิเจนระหว่างกันอยู่ตลอดเวลา ความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างสองสิ่งนี้จึงอยู่ในพลังงานและข้อมูล ภายใต้การออกแบบของธรรมชาติ คุณและผมต่างเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษ เรามีระบบประสาทที่สามารถรับรู้ถึงเนื้อหาของพลังงานและข้อมูลของสนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดที่ส่งผ่านสู่กายภาพทางร่างกายของเราได้ เรามีประสบการณ์ภายในที่เกี่ยวกับสนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดนี้ในรูปของความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ความปรารถนา ความทรงจำ สัญชาตญาณ แรงกระตุ้น และความเชื่อ เรามีประสบการณ์ภายนอกเกี่ยวกับสนามพลังงานเดียวกันนี้ในรูปของกายภาพทางร่างกายของเรา และโดยผ่านทางกายภาพทางร่างกายของเรา เรามีประสบการณ์ต่อสนามพลังงานนี้ในรูปของการมีอยู่ของโลก ซึ่งทั้งหมดมันคือสิ่งที่มาจากแก่นแท้เดียวกัน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผู้รู้แต่โบราณจึงกล่าวออกมาว่า ฉันคือสิ่งนั้น คุณคือสิ่งนั้น สิ่งทั้งหลายนี้คือสิ่งนั้น และสิ่งนั้นก็คือทั้งหมดที่มี ร่างกายของคุณไม่ได้แยกออกจากร่างกายของจักรวาล เพราะว่ากลไกความเป็นไปของพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดนั้นไม่สามารถระบุขอบเขตที่ชัดเจนได้ ตัวคุณจะเป็นทั้งสิ่งที่เคลื่อนไหว เป็นคลื่น เป็นสิ่งที่ผันแปร โค้งงอ ไม่เคยหยุดนิ่ง หมุนวน อยู่ในสนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดที่มีขนาดใหญ่กว่า และสนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ ซึ่งก็คือจักรวาล จักรวาลก็เป็นเสมือนร่างกายที่ยืดขยายออกไปของคุณ ระบบประสาทของมนุษย์ไม่ใช่แค่เพียงสามารถตระหนักรู้ถึงข้อมูลและพลังงานของสนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดได้เท่านั้น แต่จิตสำนึกของมนุษย์ยังมีความสามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันได้อย่างไร้ขอบเขตจำกัด โดยผ่านทางระบบประสาทอันแสนมหัศจรรย์นี้ คุณมีความสามารถที่จะจงใจกำหนดหรือเปลี่ยนแปลงเนื้อหาข้อมูลที่ส่งผ่านสู่กายภาพทางร่างกายของคุณ คุณสามารถที่จะจงใจกำหนดหรือเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของพลังงานและข้อมูลของสนามพลังงานในระดับหน่วยที่เล็กที่สุดในกลไกการทำงานของร่างกายของคุณเอง และด้วยเหตุนี้ คุณจึงมีความสามารถที่จะกำหนดหรือเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของพลังงานและข้อมูลของร่างกายที่ยืดขยายออกไปของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมของคุณ โลกของคุณ และทำให้สิ่งต่างๆได้ปรากฏรูปขึ้นมาในมัน กฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาตอนที่ 3 การจงใจกำหนดหรือเปลี่ยนแปลงนี้สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ด้วยคุณสมบัติ2อย่างที่มีอยู่แล้วโดยกำเนิดในจิตสำนึกของเรา นั่นคือ 1. ความสนใจ และ 2. ความมุ่งมั่น ความสนใจทำหน้าที่กระตุ้นให้เกิดพลังงาน และความมุ่งมั่นทำหน้าที่ในการเปลี่ยนรูปพลังงานนั้น อะไรก็ตามที่คุณให้ความสนใจ มันก็จะยิ่งเติบโตแข็งแรงมากขึ้นในชีวิตของคุณ อะไรก็ตามที่คุณไม่ให้ความสนใจ มันก็จะอ่อนกำลังสลายตัวและหายไป ในขณะที่ความมุ่งมั่นเป็นตัวสับไกให้เกิดการเปลี่ยนรูปของพลังงานและข้อมูล ความมุ่งมั่นมีพลังในการดำเนินการให้เกิดการบรรลุผลสำเร็จของตัวมันเอง ความมุ่งมั่นที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานของสิ่งที่อยู่ในความสนใจ จะมีคุณสมบัติในการสอดประสานปรากฏการณ์ต่างๆ ในมิติของระยะทางกับเวลา Space Time ให้นำมาซึ่งผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นนั้น และยังทำให้เกิดผลสืบเนื่องถึงกฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จข้ออื่นๆ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความมุ่งมั่นที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานของความสนใจที่แท้จริง จะมีพลังในการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัด พลังในการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัดนี้ หมายถึงพลังในการจัดระเบียบของเหตุการณ์อันมากมายไม่มีที่สิ้นสุด ในมิติของระยะทางกับเวลา ให้เกิดการดำเนินการไปในเวลาพร้อมๆกันทั้งหมด เราสามารถเห็นสิ่งที่แสดงออกถึงพลังในการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัดนี้ได้ในใบหญ้าทุกใบ ในดอกแอปเปิลทุกดอก และในเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายของเรา เราจะเห็นมันได้ในทุกๆสิ่งที่มีชีวิต ภายใต้การออกแบบของธรรมชาติ ทุกสรรพสิ่งมีความเกี่ยวพันและเชื่อมโยงถึงกันเสมอ เมื่อใดที่ตัวบีเวอร์ออกมาจากใต้ดิน คุณย่อมรู้ได้ว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึง ฝูงนกเริ่มอพยพไปยังทิศทางเดิมในช่วงเวลาเดิมของทุกๆปี ธรรมชาติคือวงดนตรีวงใหญ่ และวงดนตรีวงใหญ่นี้ก็กำลังประสานท่วงทำนองอยู่อย่างเงียบๆ ที่ระดับองค์ประกอบพื้นฐานสุดแห่งการสรรสร้างสรรพสิ่ง ร่างกายของมนุษย์เป็นตัวอย่างที่ดีของการบรรเลงอันสอดประสานกันนี้ เซลล์หนึ่งเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ทำสิ่งต่างๆได้ถึงประมาณ 6 ล้านล้านสิ่งต่อวินาที และในเวลาเดียวกันมันยังรู้ด้วยว่าเซลล์อื่นๆทุกเซลล์กำลังทำอะไรอยู่ ร่างกายของมนุษย์สามารถเล่นดนตรี ฆ่าเชื้อโรค ก่อกำเนิดทารก ท่องบทกวี และเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของดวงดาวได้ในเวลาเดียวกัน เพราะว่าความสามารถในการเชื่อมโยงที่ไร้ขีดจำกัดนี้ เป็นสิ่งที่อยู่ในสนามข้อมูลของมัน สิ่งที่น่าฟังเกี่ยวกับระบบประสาทของเผ่าพันธุ์มนุษย์ คือมันสามารถควบคุมพลังในการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัดนี้ได้โดยผ่านทางความมุ่งมั่นของจิตสำนึก ความมุ่งมั่นที่มีอยู่ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ได้ถูกจำกัดหรือปิดกั้นไว้ในโครงข่ายที่ตายตัวของพลังงานและข้อมูล แต่มันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงที่ไร้ขีดจำกัด ตราบใดก็ตามที่คุณไม่ได้ละเมิดกฎใดๆของธรรมชาติ ด้วยความมุ่งมั่นของคุณ คุณจะสามารถควบคุมความเป็นไปในกฎของธรรมชาติ เพื่อทำความฝันและความปรารถนาของคุณให้บรรลุผลสำเร็จได้ คุณสามารถใช้พลังในการดำเนินการอันไร้ขีดจำกัดของคอมพิวเตอร์ของจักรวาลเพื่อทำงานให้กับคุณได้ โดยการเข้าให้ถึงสภาวะในระดับพื้นฐานสุดแห่งการสรรสร้างสรรพสิ่งนี้ แล้วใส่ความมุ่งมั่นเข้าไป และด้วยการใส่ความมุ่งมั่นเข้าไป คุณก็จะกระตุ้นให้เกิดสนามของความเชื่อมโยงอันไม่มีที่สิ้นสุด ความมุ่งมั่นจะช่วยจัดวางรากฐานให้เกิดการได้มาซึ่งสิ่งต่างๆ โดยไม่ต้องพยายาม การเกิดมีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และการเกิดการไหลเวียนของพลังงานแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน จะนำไปสู่การทำสิ่งที่ยังไม่ปรากฏรูปให้ปรากฏเป็นรูป คำเตือนเพียงอย่างเดียวก็คือ คุณจงใช้ความมุ่งมั่นของคุณในทางที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้าคุณดำรงอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับ 7 กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จ กฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาตอนที่ 4 ความมุ่งมั่นคือพลังที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังความปรารถนา ความมุ่งมั่นโดยตัวมันเองนั้นมีพลังอำนาจอย่างมาก เพราะว่าความมุ่งมั่นคือสภาวะของการมีความปรารถนาที่ปราศจากการยึดติด ต่อผลที่จะได้รับ ส่วนความปรารถนาโดยตัวมันเองนั้นอ่อนแอ เพราะความปรารถนาของคนส่วนใหญ่ก็คือการมีความสนใจที่เต็มไปด้วยการยึดติดต่อผลที่จะได้รับ ความมุ่งมั่นที่แท้จริงนั่นคือความปรารถนาที่ตั้งอยู่บนกฎอื่นๆทั้งหมดของกฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จ โดยเฉพาะกฎแห่งการปล่อยวาง ซึ่งเป็นกฎข้อที่ 6 ของกฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จ ความมุ่งมั่นที่ประกอบรวมเข้ากับการไม่ยึดติด จะนำคุณเข้าสู่จุดศูนย์กลางของการดำรงชีวิต นั่นคือการตระหนักรู้ถึงปัจจุบันขณะ และเมื่อการกระทำใดถูกสร้างขึ้นในสภาวะแห่งการตระหนักรู้ถึงปัจจุบันขณะ การกระทำนั้นย่อมจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ความมุ่งมั่นของคุณนั้นคือสิ่งที่เป็นอนาคต แต่ความสนใจคือสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันขณะ ตราบใดที่ความสนใจของคุณดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะ เมื่อนั้นความมุ่งมั่นในอนาคตของคุณจะปรากฏรูปขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะว่าอนาคตนั้นได้ถูกสรรสร้างขึ้นแล้วในปัจจุบันขณะ แต่คุณจะต้องยอมรับในปัจจุบันอย่างที่มันเป็นอยู่ จงยอมรับในปัจจุบันและมุ่งมั่นต่ออนาคต อนาคตนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถสรรสร้างขึ้นมาได้เสมอ โดยผ่านทางการมีความมุ่งมั่นที่ปราศจากการยึดติดนี้ แต่คุณจะต้องปราศจากการต่อต้านใดๆต่อปัจจุบันขณะ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทั้งหมดเป็นเพียงสภาวะการรับรู้ของจิตสำนึก อดีตคือเรื่องราวในความทรงจำ อนาคตคือความคาดหวัง ปัจจุบันคือการตระหนักรู้ เพราะฉะนั้นเวลาก็คือความเคลื่อนไหวของความคิด ทั้งอดีตและอนาคตล้วนเกิดจากภาพในความคิดหรือจินตนาการ มีเพียงปัจจุบันขณะซึ่งเป็นสภาวะแห่งการตระหนักรู้เท่านั้น ที่เป็นความจริงและไม่มีความสิ้นสุดอย่างแท้จริง การตระหนักรู้ต่อปัจจุบันขณะ คือศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ในมิติของระยะทางกับเวลา วัตถุและพลังงาน มันคือสนามพลังงานแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีขอบเขตจำกัด ซึ่งแสดงตัวมันออกมาในรูปของพลังงานที่ไร้รูป เหมือนกับการมีอยู่ของแสงสว่าง ความร้อน ไฟฟ้า แม่เหล็ก หรือแรงโน้มถ่วง พลังงานเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่ในอดีตหรือในอนาคต แต่มันมีอยู่ตลอดเวลา การให้ความหมายหรือการตีความใดๆของเรา ซึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของความคิดที่มีต่อพลังงานที่ไร้รูปเหล่านี้ คือสิ่งที่นำไปสู่การมีประสบการณ์อันเป็นรูปธรรมของปรากฏการณ์และรูปทรงต่างๆของเรา การย้อนความทรงจำของเราไปสู่ความหมายหรือการตีความที่เคยมีเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของพลังงานที่ไร้รูปนั้น ย่อมก่อให้เกิดประสบการณ์ของอดีต และการให้ความหมายหรือการตีความเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของพลังงานที่ไร้รูปในลักษณะของความคาดหวัง ย่อมก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นอนาคต และทั้งหมดนี้คือคุณลักษณะของความสนใจของเราที่ปรากฏขึ้นในจิตสำนึก และเมื่อใดก็ตามที่คุณลักษณะของความสนใจนี้เป็นอิสระจากภาระหรือสิ่งที่ยึดไว้ในอดีตนั้น เมื่อการกระทำในปัจจุบันจะกลายเป็นพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์สำหรับการสรรสร้างซึ่งอนาคต ความมุ่งมั่นที่ปลูกขึ้นบนพื้นดินของปัจจุบันขณะอันเป็นอิสระจากการยึดติดนี้จะทำหน้าที่เป็น ตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการผสมผสานที่ถูกต้องระหว่างวัตถุ พลังงาน และมิติของระยะทางกับเวลา เพื่อสรรสร้างสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนา ถ้าคุณมีจุดศูนย์กลางของการดำรงชีวิตด้วยการตระหนักรู้อยู่ในปัจจุบันขณะ เมื่อนั้นอุปสรรคอันเกิดขึ้นจากความคิดหรือจินตนาการของคุณเอง ซึ่งมีมากกว่า 90% ของอุปสรรคทั้งหมดที่เรารับรู้อยู่ในชีวิตจะสลายหายไป และอุปสรรคที่คงเหลืออยู่อีก ประมาณ 5-10% นั้นก็จะสามารถแปลเปลี่ยนเป็นโอกาสได้จากความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของเรา ความมุ่งมั่นอันแน่วแน่คือคุณลักษณะของความสนใจที่ไม่เคยหย่อนคลายลงจากเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ การมีความมุ่งมั่นอันแน่วแน่หมายถึงการรักษาความสนใจภายในของคุณ อันเป็นที่ผลของความมุ่งมั่นด้วยการไม่เปลี่ยนใจจากเป้าหมาย นั่นหมายถึงการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงที่จะยอมให้อุปสรรคใดๆมาครอบงำ และทำให้คุณลักษณะอันแน่วแน่ของความมุ่งมั่นของคุณกระจัดกระจายออกไป เมื่ออุปสรรคทั้งหลายได้ถูกแยกออกไปโดยสิ้นเชิงจากจิตสำนึกของคุณ คุณจะสามารถดำรงไว้ซึ่งความสงบเย็นอันมั่นคงไปพร้อมๆกับการมุ่งมั่นสู่เป้าหมายของคุณอย่างเต็มไปด้วยไฟแห่งความกระตือรือร้น และนี่คือพลังอันเกิดจากการดำรงอยู่ในความไม่ยึดติด และการมีความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน กฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาตอนที่ 5 การได้เรียนรู้วิธีในการควบคุมพลังแห่งความมุ่งมั่น จะทำให้คุณสามารถสรรสร้างสิ่งใดก็ได้ตามที่คุณปรารถนา และถึงแม้ว่าคุณอาจจะได้มาซึ่งสิ่งต่างๆที่คุณต้องการ ด้วยวิธีการใช้ความทุ่มเทและความพยายามอย่างหนัก แต่มันเป็นวิธีที่คุณต้องแลกมาด้วยการลงทุน เป็นการลงทุนด้วยความเครียด ความเจ็บปวดในจิตใจ และการเสี่ยงอันตรายต่อระบบภูมิคุ้มกันของสุขภาพของคุณ มันจะเป็นการดีกว่าถ้าคุณปฏิบัติตามขั้นตอนทั้ง 5 ของกฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่จะกล่าวต่อไปนี้ เมื่อคุณได้ดำเนินตามขั้นตอนทั้ง 5 นี้ เพื่อที่จะบรรลุความปรารถนาของคุณ ความมุ่งมั่นก็จะสร้างพลังให้เกิดขึ้นด้วยตัวของมันเอง 1. จงนำตนเองเข้าสู่ช่องว่างระหว่างความคิด สิ่งนี้หมายความว่าให้ศูนย์กลางของการรับรู้ของคุณดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความเงียบระหว่างความคิด เพื่อการเข้าสู่การมีความเงียบที่แท้จริง ซึ่งณระดับของการดำรงอยู่นี้ก็คือสภาวะอันเป็นแก่นแท้ของคุณ 2. จงตั้งมั่นอยู่ในสภาวะของการดำรงอยู่นี้ แล้วปลดปล่อยความมุ่งมั่นและความปรารถนาของคุณออกมา ซึ่งในขณะที่คุณดำรงอยู่ในช่องว่างระหว่างความคิด จะไม่มีความคิดหรือความมุ่งมั่นใดๆปรากฏอยู่ แต่ในขณะที่คุณกำลังก้าวออกมาจากช่องว่างระหว่างความคิดนั้น ณ จุดเชื่อมต่อระหว่างช่องว่างและการเกิดขึ้นของความคิด ขอให้คุณจงนำความมุ่งมั่นเข้าไปสู่มัน ถ้าหากคุณมีเป้าหมายอยู่หลายอย่าง คุณสามารถใช้วิธีเขียนมันออกมา แล้วตั้งความมุ่งมั่นของคุณต่อเป้าหมายเหล่านั้น ในช่วงขณะก่อนที่คุณจะเข้าไปสู่ช่วงว่างระหว่างความคิดก็ได้ ยกตัวอย่าง เช่น ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ก็ให้คุณเข้าไปสู่ช่วงว่างระหว่างความคิด พร้อมๆกับนำความมุ่งมั่นนั้นเข้าไปด้วย แล้วความมุ่งมั่นนั้นก็จะแฝงตัวอยู่ลึกๆในการตระหนักรู้ของคุณเอง การปลดปล่อยความมุ่งมั่นและความปรารถนาของคุณลงไปในช่วงว่างระหว่างความคิด หมายถึงการปลูกมันไว้บนพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ของศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน และแค่รอวันที่มันจะเบ่งบานเมื่อฤดูกาลที่ถูกต้องมาถึง โดยไม่จำเป็นที่คุณจะต้องขุดเอาเมล็ดพันธุ์แห่งความปรารถนาของคุณขึ้นมาดู ไม่ว่ามันจะกำลังเติบโตหรือว่าอยู่บนเส้นทางที่กำลังจะคลี่กางออกมาหรือไม่ก็ตาม คุณเพียงแค่ปล่อยมันให้เป็นไปเอง 3. จงอยู่ในสภาวะที่เชื่อมโยงถึงตัวตนที่แท้ภายใน สิ่งนี้หมายถึงการตั้งมั่นอยู่ในสภาวะแห่งการตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้ ซึ่งก็คือจิตวิญญาณของคุณ หรือการเชื่อมโยงถึงสนามพลังงานของศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน นอกจากนี้มันยังหมายถึงการไม่มองดูตนเองโดยผ่านมุมมองของโลก หรือปล่อยให้ตัวคุณตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของความคิดและคำวิจารณ์ของคนอื่น หนทางหนึ่งที่จะช่วยคงไว้ซึ่งสภาวะเชื่อมโยงถึงตัวตนที่แท้ภายในก็คือการเก็บรักษาความปรารถนาของคุณไว้กับตัวคุณเอง โดยไม่แบ่งปันมันกับใครอื่น นอกเสียจากว่าเขาจะแบ่งปันความปรารถนา ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับที่คุณมี และเป็นคนที่ผูกพันใกล้ชิดกับคุณเท่านั้น 4. ปล่อยวางซึ่งการยึดติดต่อผลที่จะได้รับของคุณ สิ่งนี้หมายถึงการยกเลิก ซึ่งการติดยึดของคุณต่อผลลัพธ์ที่ตายตัวแน่นอน และจงใช้ชีวิตอยู่ในความตระหนักรู้ถึงความไม่แน่นอน มันหมายถึงจงมีความสุขกับทุกขณะของการเดินทางของชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่าคุณไม่อาจรู้ว่าจะได้ผลลัพธ์นั้นหรือไม่ก็ตาม 5. จงปล่อยให้จักรวาลจัดการกับรายละเอียดต่างๆ ความมุ่งมั่นและความปรารถนาของคุณเมื่อได้ถูกปลดปล่อยในช่วงว่างระหว่างความคิด มันจะมีพลังในการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัด จงเชื่อมั่นในพลังแห่งการดำเนินการที่ไร้ขีดจำกัดของความมุ่งมั่นนี้ ให้มันสอดประสานท่วงทำนองของรายละเอียดต่างๆให้กับคุณเอง จงจำไว้ว่าธรรมชาติเดิมแท้ของคุณ คือส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ณที่แห่งใด จงดำรงความตระหนักรู้ถึงจิตวิญญาณของคุณนี้ไว้ และจงค่อยๆปลดปล่อยความปรารถนาของคุณออกมา แล้วจักรวาลจะเป็นผู้ที่จัดการรายละเอียดต่างๆให้กับคุณเอง กฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาตอนที่ 6 วิธีการนำกฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาไปใช้ในชีวิต ฉันจะนำกฎแห่งความมุ่งมั่นและความปรารถนาไปใช้ให้บังเกิดผล โดยการให้คำมั่นว่าจะทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างเคร่งครัด 1. ฉันจะเขียนรายการของความปรารถนาทั้งหมดของฉันออกมา ฉันจะนำรายการของความปรารถนานี้ไปด้วยในทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันจะดูรายการของความปรารถนานี้ก่อนที่ฉันจะเข้าสู่สภาวะแห่งการมีความเงียบที่แท้จริงและก่อนการทำสมาธิ ฉันจะดูรายการเหล่านี้ก่อนเข้านอนในตอนกลางคืน และฉันจะดูรายการเหล่านี้เมื่อฉันตื่นนอนในตอนเช้า 2. ฉันจะปลดปล่อยรายการของความปรารถนาของฉันเพื่อมอบมันสู่ครรภ์แห่งการสรรสร้างซึ่งสรรพสิ่ง ฉันจะเชื่อมั่นว่าเมื่อใดก็ตามที่ดูเหมือนสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่ควรเป็น มันจะต้องมีเหตุผล และนั่นเป็นเพราะแผนการของจักรวาลได้ออกแบบมาเพื่อให้ฉันได้รับสิ่งซึ่งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้นที่ฉันเคยนึกคิดเอาไว้ 3. ฉันจะหมั่นเตือนตนเองให้ฝึกปฏิบัติการดำรงอยู่ในสภาวะแห่งการตระหนักรู้ถึงปัจจุบันขณะในทุกๆการกระทำ ฉันจะไม่ยอมให้อุปสรรคใดๆมาทำลายและบั่นทอนคุณลักษณะของความสนใจที่ฉันมีอยู่ในปัจจุบันขณะ ฉันจะยอมรับปัจจุบันอย่างที่มันเป็น และฉันจะทำอนาคตให้ปรากฏรูปขึ้นโดยผ่านทางความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่มาจากส่วนลึกที่สุดที่ได้เก็บรักษามันไว้ภายในใจของฉัน ก็จบกฎที่ 5 ของ 7 กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จและมั่งคั่งทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ มาติดตามกฎข้อที่ 6 ในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินคุณudomkietมาณที่นี้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างง่ายๆสบายๆในการฟังคลิปเสียงในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ